ชักกี้ ชักกี้ เดี๋ยวแตนต่อย ชักกี้ครับ จ้าเอ๋ ไปเล่นกับชาโก้ไป เร็ว ตรงนี้มันเย็นเหรอครับ ตรงนี้มันเย็นเหรอครับ หืม ไป ไปเล่นกับชาโก้ปะ ไปไหม ชาโก้มันป่วนนะ ชาโก้มันป่วน ชาโก้มันป่วน ชากี้อินดี้ อินดี้เหรอเราอ่ะ หืม อยู่ตรงนี้เหรอเราอ่ะ มันเย็น มันเย็นครับ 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 ไม่กวนแล้วก็ได้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ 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 บ๊ายบายนะครับ ไม่กวนแล้วครับ เชิญคุณอินดี้ต่อเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเค โอเค ชาโก้ ชาโก้ อย่าเอาถุงเท้าช่างมา จะเลียนแบบชากี้ก็นอนไป ไม่เอาถุงมือ ไม่เอาถุงมือช่างมา ปล่อย ปล่อย ปล่อยครับ ไปครับ ไปครับ มาเร็ว ถุงมือมา ขอ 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 มันเอาถุงมือมาเล่นแล้วนะ บักชาโก้อะ อิ๊บ จึ๊บ นี่ <laughs> นี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ดูเด็กๆ สิ เด็กๆ ไปไหนกันหมด ชากี้ ชากี้ ชาโก้ไปไหน หืม ชาโก้ไปไหน ชากี้ อยู่ไหน ชาโก้ไม่หนีห่างไปไหน อยู่ใต้ท้องรถ